เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาขึ้นในส่วนของแบบฝึกหัดที่ 1.4 เนาะ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยแสดงวิธีการเปลี่ยนหน่วยไปเป็นหน่วยใหม่ที่ต้องการในแต่ละข้อต่อไปนี้ก็คือให้เราเนี่ยแสดงวิธีการเปลี่ยนหน่วยแต่ละข้อ โดยที่เขาเนี่ยมีข้อย่อยมาให้ 4 ข้อ ข้อ 1.1 เนี่ยเขาให้ปริมาณแล้วก็หน่วยเริ่มต้นมาเป็น 59.2 เซนติเมตร แล้วเขาต้องการหน่วยใหม่เป็นเดซิเมตร ข้อ 1.2 เนี่ยเขาก็ให้ปริมาณแล้วก็หน่วยมาเป็น 1.8 กิโลกรัม แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นหน่วยของมิลลิกรัม 1.3 เขาให้มาเป็น 2,800 มิลลิลิตร แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นเดซิเมตร ลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วก็ 1.4 เนี่ย ให้เปลี่ยนจาก 3.2 กรัมต่อมิลลิลิตร เปลี่ยนเป็น กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตร เขาก็ให้เราเนี่ยแสดงวิธีการเปลี่ยนหน่วยเนาะว่าแบบเปลี่ยนจากปริมาณแล้วก็หน่วยเดิมเนี่ยให้เป็นหน่วยใหม่เนี่ยได้ยังไงบ้าง มาดู 1.1 กันก่อน 1.1 เนี่ยเขา ต้องการ เปลี่ยนจาก 59.2 เซนติเมตรเป็น 59.2 เดซิเมตรเนาะ ก็เริ่มกันก่อน ตอนแรกที่เรามีก็คือมี 59.2 เซนติเมตร ใช่ป่ะ เราต้องการจะเปลี่ยนเป็นเดซิเมตร วิธีหนึ่งที่เขานิยมทำกันมากๆในเรื่องเคมีก็คือในเรื่องของการ ตัด factor เนาะ ก็คือ ค่อยๆ เวลาเราจะเปลี่ยนหน่วยเนี่ย ให้เราเนี่ยคงตัวเลขเดิมไว้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยเปลี่ยนหน่วยโดยการที่คูณกับหารด้วยจำนวนที่เท่ากัน เพื่อตัด factor เพื่อตัดหน่วยออกไป โดยที่ อย่างตอนนี้เนี่ยเรามีหน่วยเป็นเซนติเมตรใช่ปะเราก็อาจจะเปลี่ยนว่าแบบ เทียบเป็นอย่าง100เซนติเมตรคือ1เมตร 2 บนกับล่างเนี่ยเท่ากันใช่ปะดังนั้นเนี่ยเราเอาค่าเดิม คูณกับ1มันก็ไม่มีผล หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องการหน่วยเดซิเมตรเราก็ คิด1เมตรคือกี่เดซิเมตรก็คือ10เดซิเมตรเนาะเพราะเด ซิมันคือ10ยกกำลังลบ1ดังนั้น1เมตรก็คือ10เดซิเมตร ดังนั้นเนี่ยในส่วนของข้อนี้เนี่ยพอเราดูปุ๊บเราก็จะสามารถตัดหน่วยเมตรกับตัดหน่วยเมตรออกไปได้ ตัดหน่วยเซนติเมตรออกจากเซนติเมตรได้ก็จะเหลือตัวเลขก็จะสามารถตัดเลขออกไปได้เป็น 5.92 เดซิเมตรเนาะนี่ก็จะเป็นวิธีที่เขานิยมกันมากๆดังนั้นข้อนี้จาก 59.2 เซนติเมตรก็จะสามารถเปลี่ยนได้เท่ากับ 5.92 เดซิเมตร ต่อมา 1.2 อันนี้ 1.1 เนาะ 59.2 1.2 เขาให้เราเปลี่ยนจาก 1.8 กิโลกรัม เปลี่ยนเป็นมิลลิกรัม ก็คือเริ่มที่ 1.8 กิโลกรัม ก็เริ่มเลย ตอนแรกมี 1.8 กิโลกรัม คูณด้วยอะไรได้บ้าง ก็พยายามคูณตรงนี้เป็นกิโลกรัม ก็ให้ด้านล่างเป็นกิโลกรัม 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัม เท่ากับ 1,000 กรัม ใช่ป่ะ แล้ว 1 กรัม เท่ากับกี่มิลลิกรัม ก็คือเท่ากับ 1,000 มิลลิกรัม พอเราเทียบได้อย่างเงี้ย ก็จะเห็นได้ว่าข้างบนกับข้างล่างเนี่ย ตัดกันมันจะมีค่าเท่ากันหมดเลยเนาะ 1 กิโลกรัมคือ 1,000 กรัม 1 กรัมก็คือ 1,000 มิลลิกรัม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถตัดหน่วยจากกันได้ กิโลกรัมตัดกิโลกรัมหาย กรัมตัดกรัมหาย ก็จะเหลือหน่วยใหม่เป็นมิลลิกรัม คูณตัวเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 6 มิลลิกรัมเนาะออกมา ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ 1.8 กิโลกรัมก็จะต้องตอบว่าจะมีค่าเท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 6 มิลลิกรัม ต่อมาในส่วนของข้อที่ 3 2,800 มิลลิลิตร เปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร ข้อนี้เนี่ยเราลองดูก่อน 2,800 มิลลิลิตร ก็จะมีค่าเท่ากับ 2,800 มิลลิลิตร ตั้งเหมือนเดิม คูณกับ 1 มิลลิลิตร คิดเป็นเท่าไหร่ 1 ลิตร เปลี่ยนเป็น 1 ลิตรดีกว่า คิดเป็น 1,000 มิลลิลิตร ดังนั้นในส่วนของข้างล่าง 1 ลิตร กับ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตรเนี่ยมีค่าเท่ากันใช่ป่ะ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตรก็คือ 1 ลิตร หน่วย 2 ตัวนี้เนี่ยมีค่าเหมือนกันเนาะ อันนี้จำไปเลยก็ได้เพื่อความเร็ว บางครั้งในเวลาเขาเขียนเขาก็จะเขียนนำสารมา 2.00 ลูกบาศก์เดซิเมตร ก็คือนำสารมา 2.00 ลิตร นั่นแหละ มีค่าเหมือนกัน ดังนั้น 2,800 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร คือ 1 ลิตร 1 ลิตร คือ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร ดังนั้นสุดท้ายเราก็จะสามารถตอบได้เท่ากับ 2.8 ลูกบาศก์เดซิเมตร ตอบ 2.8 ลูกบาศก์เดซิเมตร ต่อมา 1.4 3.2 กรัมต่อมิลลิลิตร เปลี่ยนเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หลายๆคนเห็นเปลี่ยนหน่วย 2 ตัวเริ่มกลัวแล้ว จริงๆไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรเลย ทำเหมือนเดิม ก็คือตอนนี้มันเป็น 3.2 กรัมต่อมิลลิลิตรอยู่ใช่ปะ ก่อนอื่นเราก็ดูด้านบนก่อน ข้างบนคือ 3.2 กรัม กรัมเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมใช่ป่ะ แสดงว่าหน่วยคืออะไร 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ต่อมาเปลี่ยนข้างล่าง ข้างล่างเราต้องเปลี่ยนจากมิลลิลิตรเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร เราก็เทียบว่า เทียบมิลลิลิตรกับลิตรก่อน ก็คือ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตร แล้วก็คูณ 1 ลิตรกับลูกบาศก์เดซิเมตรคืออะไร 1 ลิตรก็คือ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร ดังนั้นในส่วนของหน่วยเนี่ยมันก็จะตัดกันเองหมดกรัมตัดกรัมและกิโลกรัมมิลลิลิตรตัดมิลลิลิตร ลิตรตัดลิตร เหลือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ก็จะมีค่าเท่ากับ อันนี้ตัวเลข 1,000 ตัด 1,000 ก็จะมีค่าเท่ากับ 3.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ดังนั้นข้อนี้ก็จะต้องตอบ 3.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ดังนั้นเนี่ยในส่วนของข้อนี้เนี่ยเวลาเขาให้เปลี่ยนหน่วยเนี่ยอย่าเพิ่งไปกลัว ให้ลองไล่จากค่าเดิมของมันก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนไปทีละตัวค่อยๆเทียบไป จากเซนติเมตรเปลี่ยนเซนติเมตรเป็นเมตร เปลี่ยนเมตรเป็นเดซิเมตร จากกิโลกรัมเปลี่ยนเป็นกรัม จากกรัมเปลี่ยนเป็นมิลลิกรัม แล้วค่อยเทียบกันไปว่าแต่ละตัวเท่าไหร่ 1 เมตรเท่ากับ100เซน 1 กิโลกรัมเท่ากับ1,000กรัม 1 กรัมเท่ากับ1,000มิลลิกรัม แล้วก็ค่อยๆไล่เทียบไปจนสุดท้ายให้ได้หน่วยที่เราต้องการ พยายามทำให้ factor เนี่ยมันตัดกันเห็นปะพอหน่วยมันตัดกันปุ๊บทุกอย่างจะง่ายเลย เหลือแค่หน่วยที่เราต้องการไว้ ต่อมาถ้าเป็น ข้อหลังๆนี้ก็เหมือนกัน 2,800 มิลลิลิตร 1 ลิตรคือ 1,000 ลูกมิลลิลิตร แล้วก็ตัด 1 ลิตรก็คือ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วก็ตัด หน่วยออกไปก็จะได้หน่วยมาเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรตามที่เราต้องการ กรัมต่อมิลลิกรัมก็เหมือนกันถึงมีบนกับล่างก็ค่อยๆดูไปทีละตัวเปลี่ยนกรัมเป็นกิโลกรัมให้ได้ก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นมิลลิลิตรให้กลายไปเป็นลิตร แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร ก็จะได้คำตอบที่เราต้องการ ดังนั้นสรุปในส่วนของข้อนี้ที่เปลี่ยนหน่วยมาก็ 59.2 เซนติเมตรก็จะได้เป็น 5.92 เดซิเมตร 1.8 กิโลกรัมก็จะได้เป็น 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 6 มิลลิกรัม 2,800 มิลลิลิตรก็จะได้เป็น 2.8 ลูกบาศก์เดซิเมตร 3.2 กรัมต่อมิลลิลิตรก็จะได้เป็น 3.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตรค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ